พ่อขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณฤทธิ์ขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ ตุลากันค่ะ คลิปนี้ก็พาคุณพ่อไปหาหมอเหมือนเดิมค่ะ วันอังคาร วันอังคาร วันพฤหัส วันเสาร์ค่ะ อาทิตย์ละ 3 วันค่ะ พาคุณพ่อไปหาหมอ คุณฤทธิ์ขายิงยาวเลยนะคะ คุณหมอบอกว่าให้ไปถึงโรงพยาบาล 5 โมง 5 โมงกว่านิดๆ ตอนนี้ 10 โมง 53 นาทีค่ะ ครูฤทธิ์วิ่งกี่นาทีคะ อย่าบอกว่า 5 นาทีนะ กี่นาทีคะครูฤทธิ์คะ
7 นาที
7 นาที เคยจับเวลาไว้เหรอคะ เราไปถึงโรงพยาบาล 5 โมงเช้าพอดีเหรอคะครูฤทธิ์คะ เคยดู <laughs> เคยดูครูฤทธิ์ <laughs> จะไปถึงโรงพยาบาลคุณพ่อยิ้มเลยอ่ะ คุณพ่อยิ้มเลยลูกเขยบอกว่าจะใช้เวลา 7 นาที ถึงโรงพยาบาล ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง กุมพันก็ยากยากเด้อค่ะพี่น้องมื้อใดก็ได้แล่นเฮ็ดงานเฮ็ดงานบ่ทัน ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ แล้วก็ที่มาเป็นกำลังใจให้คุณพ่อคมพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอให้คุณพ่อสุขภาพแข็งแรงนะคะ FC ทุกท่านก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงปังปังพบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตปราศจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ คุณพ่อคะสวัสดีค่ะ คุณสำริดค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ